สวัสดีค่ะซีส
อ๋อนอกจากพีคแล้วยังได้เจอเพตตี้อีกนะครับผม
คือทริคใหม่ที่ได้มาจากพี่โอบใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับผมครับผม <laughs> สวัสดีคร
สวัสดีครั
สวั
ับ
บ
สดีครับ
สวัสดีครับผมก้องวิทยานะครับ
ครับผมแบงค์ธิตินะครับ
ผมโอบโอมิทีครับผม
สามนักแสดงจากละครเรื่องจิตสังหารเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะเรื่องนี้
ครับ ผมเนี่ยรับบทเป็นทัดไทยนะครับ
รับบทเป็นนภัสครับผม
ครับ
รับบทเป็นหมวดภูมิครับผม
อ่าครับผมคือหลักๆแล้วเนี่ยคือตัวเรื่องเนี่ยนะครับจะเกี่ยวข้องกับตัวของทัดไทยซึ่งตัวผมเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มที่ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศแล้วก็บังเอิญเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นก็คือเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้เขาเนี่ยมีพลังวิเศษพลังพิเศษหรือวิเศษนะ
พลังวิเศษ
เออพลังวิเศษพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความสามารถพิเศษอ่ะ
ความสามารถพิเศษที่สามารถมองตาคนแล้วก็อ่านจิตใจคนได้ครับผมแล้วก็จะมีนภัสที่เป็นเพื่อนรักเพื่อนตายที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่
อ่า
ครับ
เด็กๆก็จะคอยช่วยเหลือ
ครับ
ทุกๆเรื่องนะครับแล้วก็จะเป็นหมวดภูมิที่
ภูมิเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กๆนะครับ
ก็เป็นเพื่อนกันเหมือนกันครับอันนี้เราเป็นแก๊งสามเพื่อน
ครับผม คือคือเนื้อเรื่องมันคือว่าพอทัพไทยกลับมาที่อยู่ที่กรุงเทพแล้วเนี่ยเขาถูกกล่าวหาว่าแบบเขาทำผิด
ฆ่าตำรวจ
ใช่ฆ่าตำรวจแล้ว
ฆ่าคน
อืม
ทีนี้เนี่ยก็คือฝั่งเราก็เลยยังเชื่อว่าเฮ้ยทัดไทยนี่ไม่น่าจะทำอะไรแบบนี้เขาก็เลยต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อความยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ย
ตาย
ครับ
ครับผมเขาก็ตั้งทีมขึ้นมาเพื่อพิสูจน์ความยุติธรรมของตัวเองส่วนหมวดภูมิเนี่ยก็จะเข้ามาดำเนินเอ่ออะไรนะ
รับมอบหมายคดีนี้ได้มา
ใช่
อืม
จับเพื่อนแต่ว่าภูมิเนี่ยก็เชื่อว่าเพื่อนเนี่ยไม่ได้ทำก็พยายามที่จะคอยช่วยเหลือแบบ
อืม
ครับ
ลับๆอะไรประมาณนั้นครับผม
ครับจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมกับความอยุติธรรมต่อสู้กันทั้งนั้น
ใช
ครับผ่ม
ร่วมงานด้วยกันทั้งสามคนเป็นไงบ้างคะอ่า
ของผมของผมส่วนมากจะไม่ค่อยได้เจอกันเนาะมีแบบอยู่ใน
อืม
ใช่
สำนักงานคอยหาหลักฐานสืบสวนสอบสวนส่วนมากจะเจอกับพี่ชินซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับจะก็จะคอยเชื่อเฉือนกัน
ครับผม
เขาจะเป็นสายตำรวจครับ
ใช่
ส่วนผมสองคนก็จะเจอกันบ่อย
ใช่
เพราะว่าจะอยู่ด้วยกันตลอด
ใช่เป็นทีมเดียวกันคอยต่อสู้เพื่อหาหลักฐานนู่นนี่นั่นต่อสู้โดยใช้อาวุธบ้างล่ะต่อสู้โดยใช้เอ่อจิตวิทยาบ้างล่ะนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายครับ
อันนี้อันนี้ก็อยู่ indoor outdoor
ใช่
ใช่ครับ
พวกเราเป็นเหมือนภาคสนามเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นเหมือนแบบอยู่
สืบหาข้อมูล
สืบหาข้อมูลใช่
เออ
พี่ก้องสนิทกับสองคนนี้ก่อนหน้านี้ไหมคะสนิท
คือตอนแรกก็ยังก็ยังไม่เคย
สนิทกันมาก่อนไหม
เราไม่เคยเจอกัน
เจอกัน
ใช่
ไม่เคยเจอ
เลยครับ
ครับ
กันมาก่อน
ร่วมงานด้วยกันเป็นไงบ้าง
มาเจอกันที่นี่
ครั้งแรกครับก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะได้เจอกันเจอกันแค่ฉากสองฉากต่อวัน
ใช่ใช่ใช่คือผมเข้า
อืม
ประมาณ
กับเข้ากับกล้องจริงๆเนี่ยสามสี่ครั้งได้แต่ว่ามันจะเป็นซีนเหมือนกับว่าเออเพื่อนกันไม่ได้เจอกันมานานแล้วทีนี้เขาก็จะมาขอข้อมูลกับเราเราก็จะแบบว่าเอ้ยช่วยช่วยช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สนุกดีครับผมเป็นการทำงานรูปแบบใหม่
สี่สามสี่ครั้งประมาณ ใช่ใช่ ใช่ครับ
ส่วนผมเวลาเจอกับกล้องก็จะเป็นช่วงที่ผมโดนจับอะครับ
ใช
เวลาผมจะต้องแบบโดนใส่กุญแจมือหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเจอกับกล้อง
่ ใช่ครับ
ครับแต่จริงๆแล้วคือพวกเราสามคนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กเหมือนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ๆครับผม
ละครเรื่องนี้มีข้อคิดอะไร
เรื่องนี้ก็จะบอกในเชิงว่าคืออย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นต้องมองให้รอบด้านก่อนอย่าเชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันถูกแล้วคือเหรียญมันมีสองด้านเสมออะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็สอนหลายเรื่องนะ อย่างเช่นสอนเรื่องความยึดมั่นในตัวตนมั้งครับ คือถ้าเกิดว่าเราเชื่อยังไงแล้ว ไม่ว่าใครจะกล่าวหาว่าเราผิดขนาดไหน หรือว่าเราไปทำอะไรที่ไม่ถูกใจคนอื่น แต่ว่าสิ่งที่เราเชื่อมั่น แล้วก็สิ่งที่เราทำไปนั้นเป็นสิ่งที่ทำมาจากความหวังดีของเรา สุดท้ายแล้วไม่ว่าช้าหรือเร็วคนเขาก็จะได้เห็นความตั้งใจที่ดีของเรานั้นอยู่ดีครับ
คือคือผมผมรู้สึกว่าเรื่องนี้จะให้เห็นข้อคิดอะไรหลายอย่าง ทุกคนจะได้จะได้เห็นแน่นอนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมของคนกลุ่มนี้นะครับผมจะเห็นได้แน่นอนว่าสุดท้ายแล้วว่ามันมีทั้งด้านที่ดีแล้วก็ด้านที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้เนี่ยจะสนุกตรงที่ว่าทัชไทยเนี่ยเขาจะเจอปัญหาอยู่บ่อยมากแล้วเขาจะต้องแก้ปัญหาอยู่ทุกครั้งเลย
อืม
ครับ
มันจะทำให้คนดูเนี่ยลุ้นแล้วก็เอาใจช่วยตัวละครตัวนี้ว่าเขาจะสามารถแก้ปัญหาได้ในรูปแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นก้องหรือจะเป็นผมก็จะมีหน้าที่เป็นของตัวเองที่คอยช่วย หรือทำหน้าที่ของตัวเองใน part ต่างๆ ใช่ มันจะทำให้เรื่องนี้เนี่ยมันน่าติดตามมากขึ้น
ใช่
โอเคค่ะ ต่อไปเป็นช่วงหนึ่งคำถามสามคำตอบนะคะ ทุกคนพร้อมไหมเอ่ย
ครับ
ครับ
ครับผม
พร้อมนะคะคำถามแรก เวลาว่างๆชอบทำอะไรคะโอบ
เอ่อ ดูหนังฟังเพลงแล้วก็นอน
อ๋อ
เฮ้ยเร็วว่ะ
อุ้ยเกือบไม่ทันเหมือนกันนะ
เมื่อกี้คิดไม่ออกเลยว่าทำอะไรบ้าง
ดูหนังเนี่ยจริงๆแล้วเอ่อช่วงนี้จะเป็นการดูหนังแบบเกาหลีค่อนข้างเยอะ คือผมรู้สึกว่าตอนนี้อุตสาหกรรมหนังเกาหลีเป็นที่น่าติดตาม แล้วก็เนื้อเรื่องน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยครับผมและทีนี้ก็คือเหมือนดูศึกษาพวก acting ตัวละครอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมฟังเพลงก็ฟังเพลงอยู่แล้ว มันเลยทำให้รู้สึกว่ามันเป็นกิจวัตรไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ส่วนนอนก็ถ้าง่วง
นอนอยู่แล้ว
ก็นอน
นอนอยู่แล้ว
ใช่ถ้าง่วงก็นอนเลย
กิจกรรมที่ทำเวลาอากาศร้อนค่ะแบงค์
อาบน้ำครับ กินน้ำเย็นแล้วก็เปิดแอร์ครับ เวลาร้อนๆมันชอบมีเหงื่อออกมาอะไรเงี้ยเราก็อยากจะให้ตัวเราเย็นๆเราก็ชอบไปอาบน้ำเย็นให้มันกระชุ่มกระชวยสดชื่นอะไรเงี้ยครับ
แล้วเวลาเปิดแอร์นี่เราเปิดทั้งวันไหม
ไม่ทั้งวันครับผมอะเวลาตื่นนอนมาแล้วตอนออกมาที่โซฟาหรือว่าห้องนั่งเล่นอ่ะเราจะปิดแอร์แล้วก็เปิดพัดลมก่อนเพราะว่าเหมือนเรามีความเชื่อว่าถ้าเกิดเราอยู่ในห้องแอร์นานๆเราจะป่วยง่ายผมก็เลยแบบเลือกที่จะเปิดหน้าต่างแล้วก็เปิดพัดลมแต่ถ้าเกิดมันร้อนมากๆไม่ไหวเราก็จำเป็นที่จะต้องเปิดแอร์
ต่อไปนะคะกีฬาที่อยากเล่นค่ะก้อง
แบดมินตันบอลแล้วก็วิ่งอ่ะ
เอออย่างบอลเนี่ยเรามีทีมที่ชอบไหม
อ่าผมเป็นเด็กหงส์ครับ
อ้าวเดี๋ยวเตียนะ
ชอบลิเวอร์พูล
โอ้ taste ไม่ค่อยดีเลยว่ะเอ้ยผมเป็นฝั่งตรงข้ามเขาครับ ผมแมนยูครับผม
แล้วทำไมเราถึงอยากเล่นแบดมินตันด้วย
ส่วนตัวชอบตีแบดอยู่แล้วครับชอบตีแบดตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วิ่งก็วิ่งอยู่แล้วเป็นนักวิ่งอยู่แล้ว
สามคำแรกที่พูดตอนรับโทรศัพท์ค่ะโอบ
ฮัลโหลทำอะไรอยู่ อะไรนะ
อะไรนะนี่ไม่
อะไรนะ
เวลาไม่ได้ยินนะ ฮัลโหล อะไรนะ
เออ
สามสิ่งแรกที่จะทำเมื่อเจอคนที่ชอบอยู่ตรงหน้าค่ะแบงค์
มองครับแล้วก็ยิ้มแล้วก็หา ไอจีครับ
เอ๊ะเราหา ไอ จี ทันทีเลยเหรอ
ใช่ครับถ้าเกิดเจอคนที่เราชอบมันต้องเป็นคนที่เราคุ้นใช่ไหมครับเกี่ยวไหม
เอาแล้วพี่โอบส่วนใหญ่น้องหากับใครคะ
ไม่มีเพราะผมก็ถ่ายไปเรื่อยเหมือนกัน
เออไม่คืออย่างนี้สมมติว่าเราเจอคนที่เราชอบอยู่ในสถานที่ไหนอะไรเงี้ยผู้หญิงก็ชอบลงรูปไงเราก็จะเข้าไปที่แท็กของสถานที่นั้น
คือทริคใหม่
ทริคแรกมาจากพี่โอบใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับผมครับผม
ต่อไปค่ะแอปพลิเคชันที่เข้าบ่อยที่สุดในมือถือค่ะก้อง
ไอ จี Facebook แล้วก็ ไลน์ ครับ
ไอ จี นี่เข้าไปทำอะไร
ไถไปเรื่อยเลยครับก็เหมือนกัน
เออสิ่งของที่อยากได้เมื่อติดเกาะค่ะโอบ
เอ่อไฟฉายแล้วก็ไฟเอ่อจะจะอาหารครับผมปลากระป๋อง พูดไปเรื่อยอ่ะ
ปลากระป๋อง ปลากระป๋องกับอาหารอยู่ category เดียวกัน
โอเคว้าเสียใจว่ะ
โดนแล้ว
เออน้ำทำไมไม่เอาน้ำวะ
นอกจากอาหารอย่างอื่นอีกไหม
น้ำอะครับขาดไม่ได้
สามสิ่งที่ทำก่อนทานข้าวค่ะก้อง
อ่านั่งครับ หยิบช้อนครับตักเข้าปากครับผม
เอ้ยแต่เข้าปากมันเป็นหลังกินข้าวเปล่า
ก่อนไง
อ๋อก่อนก่อนก่อน
ถ้ามีวันหยุดหนึ่งวันอยากพาใครไปเที่ยวด้วยค่ะแบงค์
อ่ะต้องตอบสามคนไหมครับพ่อแม่น้องครับ
เพราะมีอยู่แค่นี้
ไม่เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่กับเขาไงครับเพราะว่าพ่อแม่น้องผมเนี่ยอยู่ที่เบสออนอยู่ที่ขอนแก่นส่วนผมก็อยู่ที่คอนโดของเราคนเดียวที่กรุงเทพครับก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดมีช่วงเวลาว่างก็อยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวแล้วก็ไปใช้เวลาอยู่ด้วยกัน
โอเคค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวพี่ๆทีมงานจะมีเกมมาให้น้องๆเล่นนะชื่อว่าเกมช่องว่างสังหาร
ครับ
ครับ
น้องๆพร้อมไหมคะ
พร้อม
พร้อมครับ
พร้อมครับ
ครับ
พร้อมนะคะคำแรกค่ะ
ผม
อำนาจครับ
ไม่ถูกค่ะ
อ่ะ
เอ้า
ไงไม่ใช่ดูดีๆมันมีสลักข้างบน
อ่านใจครับ
ถูกต้อง
อะไรอ่ะ
ผมยอมเลยแล้วกันเกมเนี้ย
คำที่สองค่ะ
ผมผมพิสูจน์พิสูจน์
อ่ะถูกต้อง
คำที่สามค่ะ
อะไรอ่ะ
พลังพิเศษ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห
กดไปก่อนแล้วเมื่อกี้
คำต่อไปค่ะ
บริสุทธิ์
อุ้ย
อ้าว
เร็วเร็ว
หนึ่งสองสาม
เปิดโปงครับ
เอ้ย
เฮ้ยยังไม่เห็นเลย
อื้อหือ
สารวัตร
ศัตรู
เออ
สารวัตรอะไรวะ
หนึ่งสองสาม
อะไรวะ
ฮะ
กดก่อนไหมเนี่ย
ฮะฮะ
หืม
อะไรวะ
สามคนนี้เป็นไงเป็นอะไรกัน
เพื่อนรัก
โอ้ย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยตกก่อนละเฮ้ยตกก่อนเลยเหรอ
อะไรวะเอ่อนักสู้
โห
ฆาตกรรม
เฮ้ยพี่โอบได้เมื่อกี้ใครกดก่อน
ให้ผมก่อน
อ้าวกดก่อนแต่คนนึงตอบ
อ่ะเราเราให้วิถีลูกผู้ชายเป่ายิงฉุบ
อ๋อ
โอ้โห
โอ้ลูกผู้ชาย
ให้พี่โอบเลยให้พี่โอบเลย
เออ
อ้าว
ไม่เป็นไรมาวิชุมันกว่า
อะไร
โอเคมา
หนึ่งสองสาม
อ่าได้ดี
ตอนนี้คะแนนเท่าไหร่แล้วคะ
ผมนำ
ใช่ตอนนี้แบงค์นำอยู่ที่สี่ คะแนน
เอางั้นผมรอดแล้วดิ
ได้
อ่ะให้เขาสู้กันเองแล้วกันผมนั่งเฉย
อ่ะหนึ่งสองสามไปค่ะ
จิตสังหารครับ
โอ้โห
อ้าว ยังไม่ได้ยกเลย
ยังไม่ทันได้กดเลยอ่ะ
แต่ทีเนี้ยดันมีคนแพ้สอง
อ้าว
อ้าว
เพราะว่าคะแนนเท่ากัน
คะแนนเท่ากัน
สี่สามสามเหรอ
ใช่ ทีเนี้ยคนชนะอยากให้คนแพ้ทำอะไร
ทำอะไรดีอะครับอยากทำอะไรกันครับ ทำอะไรดีครับผมผมไม่ค่อยมีความรู้เลย
พี่ๆคิดคิดมาแล้วว่าแบบว่าจิตสังหารเนี่ยเป็นแนวละครแบบบู๊ใช่ไหมเป็นบู๊แบบ
อ่าต่อยเอ้ยให้ต่อยกันเลยเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อโอเค
เป็นบู๊ทีเนี้ยอยากให้ทำอะไรน่ารักน่ารักหน่อย
อ่าให้ขัดกับ character หน่อย
ทำอะไรอะครับ
อยากให้น้องทั้งสองคนอ่ะอ้อนแบงค์หน่อย
ไม่เอา <laughs> อ้อนคนดูดีกว่า
อ่ะอ้อนคนดูได้
คือต้องบอกก่อนว่า character ของสองคนนี้เท่มากแล้วก็โหดมากคนนี้เป็นแบบหมวดภูมิส่วนคนนี้เป็นนภัสยอดนักสู้ซึ่งเราต้องให้เขาเนี่ยอ้อนคนดูให้อยากมาดูละครเรื่องจิตสังหาร
เออ ขอเวลาแป๊บ
ให้พี่โอบเล่นเป็นโยธิตา <laughs> ส่วนนี้เล่นเป็นคาริมาแล้วก็เชิญชวนคนมาดูละครเรื่องจิตสังหารสมมุติว่า
แบบอ้อน
สองคนนี้เป็น โยธิตาแล้วก็คาริมาครับ
ต้องอ้อนเหรอต้องใช้เสียงสองไหม
ใช้เสียงพี่พีกอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะซีส <laughs> ฝากละครด้วยนะคะ <laughs> เรื่องจิตสังหารค่ะ
อืม
อ๋อนอกจากพีคแล้วยังได้เจอเพตตี้อีกนะครับผมก็ฝากละครเรื่องจิตสังหารเรื่องนี้ด้วยก็เป็นกำลังใจให้เพตตี้พี่แบงค์แล้วก็พี่ก้องพี่พีคแล้วก็พี่โอบด้วยนะคะ
ไงก็ฝากด้วยค่ะ
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้แบงค์ฝากอีกรอบหนึ่ง
เออฝากแบบปกตินะ
อ่ะฝากปกติ
ครับผมก็ฝากติดตามละครเรื่องจิตสังหารด้วยนะครับผมยังไงก็คิดว่าคนดูน่าจะเพลิดเพลินไปกับเนื้อเรื่องของพวกเราแล้วก็ฉากบู๊ที่พวกเราเหน็ดเหนื่อยกันอย่างมหาศาลนะครับหลังผมเดาะด้วยนะครับตอนที่แบบถ่ายทำฉากบู๊ฉากแอคชั่นนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าแชร์
ครับ ครับ
feedback มาให้กับพวกเราได้ทุกทางเลยครับไม่ว่าจะเป็น YouTube ก็ได้คอมเมนต์ได้เลยหรือว่าจะมี Twitter Hashtag จิตสังหารอะไรเงี้ยพวกเราก็จะได้ตามเข้าไปอ่านว่ามันมีจุดไหนที่เราต้องไปปรับปรุงแก้ไขไหมนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนดูละครอย่างมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับมันนะครับกับละครเรื่องจิตสังหารครับผม KAZZTalk บ๊ายบาย
แคสทอล์กบ๊ายบาย